พี่เอกเกม Roblox ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงตามหาฟลอปป้า
รองเท้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รองเท้าเป็นแมวแมวป่า
อ๋อ
ที่เป็นแมวตัวใหญ่ๆย่าหูยาวๆอ่ะ
อ๋อ
ปะ เดี๋ยวเราไปออกตามหาฟลอปป้าในประเทศซากุระกันดีกว่า
เดี๋ยวมีที่ไหนมีฟอปป้าไหนมีปุ๊กปิ๊กไง
ไม่มีหรอ โอ้น่าเสียดายจังงั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องชวนเพื่อนเราเนี่ยให้มาเป็นฟลอปป้าให้หน่อยนะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ได้สิทำอะไรก็ได้ในเมืองเนี้ยทำได้หมดเลย
ฮะ <chuckles> คือยังไง
<laughs> เอาก็ทำได้ทุกอย่างไงแต่ว่าเพื่อนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อคือหมายความว่าถ้ามันไม่มีเราก็ทำขึ้นมาเองกันดื้อๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ถั่วต้มมาเร็วมาเร็วนี่ฟลอปป้าคนแรกของเราที่เราจะต้องนี่เลย
โอ้โห
นี่คนนี้ไปไหนแล้วอะ
ใครอ่ะ
นู่นไง <laughs> เสื้อน้ำเงินเนี่ย
โอ้คุณลุงผอเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเข้าไปในชั้นเรียนก่อน
หืม
เข้าไปในชั้นเรียนเยอะกว่าคุณลุงผอเดี๋ยวไว้ทีหลังก็แล้วกัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้น่าสนใจอ่ะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เป็นฟลอปป้าหลายคนเลยอ่ะ
เยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็หาไม่ทันน่ะ
หาไม่ทันเหรอเออใช่ลืมคิดไปเลยงั้นเอาประมาณสักห้าคนก็พอไหมอ่ะ
อืม
ห้าหกคนอะไรอย่างเงี้ย
เอาคนเด่นๆไปดิฟอปป้า
นี่เธอไม่ลงไม่เรียนกันหรือไงเนี่ยอ๋อเออใช่วันนี้วันหยุดไม่ใช่หรอพวกเธอมาโรงเรียนกันทำไมอ่ะเอาเหรอ
หยุดอะไร <chuckles>
<laughs>
มีวันไหนที่เรามาเรียนปกติบ้างเนี่ย
จะให้ฉันทำอะไรอ่ะ อ๋อจะให้มาเป็นฟลอปป้า
อะไรครับ
คือว่าอยากจะชวนมาเป็นฟลอปป้าหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ้อยมาด้วยกันสิอะไรนะเธอเรียกฉันว่าอะไรนะเรียกเธอว่าอ้อย
เขาชื่อ อาร์ โอ อี
เรียกยาก <laughs> เรียกอ้อยก็แล้วกัน
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ยองฮี
อะไรคะ
มาเป็นฟลอปป้าให้ฉันหน่อย
โอ้โห ปีอะไรมาใหม่ๆทุกวันเลยนะ
มาเร็วๆเข้าฟลอปป้า A E I O U ก็ต้องเธอละนะ
หา
พี่เอกรู้เปล่าว่าฟลอปป้าเนี่ยเขามีหลายประเภทมากเลยนะ
อะไร
มีทั้งฟลอปป้า A E I O U ฟลอปป้าอะไรนะตัวชมพูชมพูอ่ะ
ทอป้าตัวชมพูชมพู
หมามี่ลองเล็กอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ฟลอปป้าที่เป็นอะไรนะตัวสีฟ้าฟ้า
ตัวสีว่าฟ้าฟอป้าอะไรอะ
ฟลอปป้ามัมมี่ลองเล็กแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งอ่ะฮักกี้เออฮักกี้เยอะแยะเลยอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะต้องแปลงร่างให้พวกเขาเป็นฟลอปป้าแต่ละประเภทอะนะ
ฮักกี้เหรอ เออแล้วครูใหญ่เกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
ก็ต้องชวนครูใหญ่ไปด้วยสิคะไปเป็นฟลอปป้ากับพวกเรานะคะ
เอา เอาไปก็ไป
แล้วก็พอเป็นฟลอปป้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกตามหาเล่นกันสนุกสนุกกันค่ะ
เออเออฉันก็ว่างๆก็เดินทั้งวัน
แล้วครูใหญ่วันนี้ทำไมมาเดินอะไรตรงนี้ทุกวันเลยอะคะ
เอาก็ฉันต้องเดินเวรไง
เดินเวรเดินเวรนี่ทุกวันเลยเหรอคะครูใหญ่
ต้องสำรวจความสงบเรียบร้อยของโรงเรียน
งั้นเอาเป็นว่าวันนี้หยุดเดินเวรวันหนึ่งนะคะมาเป็นฟลอปป้าให้หนูก่อน
เออเธอมาทีไรฉันก็ต้องหยุดทุกทีอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก ชุดฟลอปป้าอยู่ไหนอะ
ไม่มีหรอกมีแต่ชุดแมว
แล้วชุดแมวอยู่ไหนอะฟลอปป้าก็เป็นแมวอะ
แมวก็เขียนชุดแมวไง
ไหนอะหาไม่เจอ
ชออูดอชุดมอแอลวอแมว
มันใช่ที่ไหนแล้วนี่
Costume cat ไง
เออนี่นี่ฟลอปป้าจะต้องสีอะไรนะ
ฟอปป้าส่วนใหญ่ตัวสีออกน้ำน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลเหรอ
เออน้ำตาลตุ่นๆน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ใช่น้ำตาลเหลืองๆดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะเออคุณลุงผอคะ
หมู
คือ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 ว่าเออมองมองเห็นไหมคะคุณลุงผอ
ไม่รู้ครอบอะไรใส่ตัวฉันมาเนี่ยทั้งทั้งตัวทั้งหัวมองไม่เห็นเลยเลย
อืมอืม อืมงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึงหน่อยดีกว่านะคะคุณลุงผอ
ใส่อะไรเยอะแยะเนี่ยร้อน
งั้นเอาเป็นว่าถ้ามองไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะต้องใส่อย่างอื่นให้คุณลุงผอดีกว่าอันนี้ดีกว่า
โห
<laughs> เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
โอ้ปากจูเลย
คืออะไรอ่ะพี่เอก
มันคือหน้ากากหน้ากากอะไรสักอย่างอ่ะอืมหน้ากาก
หน้ากากเหรอ ทำไมหน้าตาตลกแบบนี้อ่ะ
หน้ากากปากจู
หน้ากากปากจูเหรอ
เออ
งงอ่ะงั้น
อย่าไปทำปากจูเลยอ่ะ
<laughs> งั้นเราเป็นว่าเดี๋ยวเราใส่อันนี้ดีกว่านี่
โอ้โห
ตาจะได้โตๆเป็นฟลอปป้าตาโตดีกว่านะ
ตาเป็นสระอิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มขนาดเพิ่มขนาดแบบนี้นี่เลยนี่ปุ๊กปิ๊กนายเป็นฟลอปป้ากับฉันด้วยไหมอ่ะ
ฮะฉันเป็นแมวบ้านมั้ง
เอาแล้วไม่เป็นเหรอ
ฉันไม่อยากเป็นหรอกฟอปป้า
เอาไม่เป็นก็ไม่เป็นงั้นวันนี้อดกินปลาทูไปก็แล้วกันนะ
ไม่เป็นไร
แหมไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวยองฮี
อะไรคะ
ยองฮีเปลี่ยนเป็นฟลอปป้าให้หน่อยนะ
ฟอปป้าเหรอ
ใช่ยองฮีนี่ก็ต้องเป็นฟลอปป้า A E I O U อ่ะ
ว่าแต่ว่าฟอปป้า A I O U จะไปใส่ยังไงอะ
นี่ไงก็แค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง นี่เป็นสีส้ม
ฮะ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วเรียบร้อยต่อไปหัวหน้า ว่าไงเหรอ เป็นฟลอปป้าให้หน่อยนะคะได้เลยแต่ว่าขอสีม่วงก็แล้วกันนะ สีม่วงนี่ได้แล้ว
ทำไมต้องสีม่วงเนี่ย
เดี๋ยวนะคนนี้น่าจะเกินมาถ้าหานี่ของสายวันนี้ทั้งวันคงหาไม่เจองั้นโบกมือ bye bye ไปก่อนก็แล้วกัน
เราแล้วชวนเพื่อนมาแล้วก็ปล่อยเพื่อนกลับไปแล้ว
ชวนหลายคนเกินไปนั้นคนนั้นคนนั้นขอเปลี่ยนเป็นฟลอปป้าด้วยสีคนเนี้ยคนเนี้ยรูปหล่อ
โอ้โห <chuckles> อะไรของหัวหน้าห้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟลอปป้านี่โอ้โห
โอ้
คนนี้เป็นสีอะไรดีอะ
จะให้ผมเป็นแมวเหรอครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวมายืนข้างๆหัวหน้าห้องนะ เอ่มมามิจังฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันจะต้องเป็นฟลอปป้า เอาสีอะไรดีอะ
มามี่จังเหรอ
ฉันเอา เอาสีฟ้าหรือไม่ก็สีแดงก็ได้นะฉันชอบ อืมโอ้ยไปยืนอะไรตรงนั้น เอาฟอปป้าสีอะไรดีอ้อย
ฉันเอาสีอะไรดีล่ะ
เอาสีอะไรดีอ่ะ
สีเขียวก็ดีนะ
สีเขียวเหรอ
อืม
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนฟลอปป้าให้เธอเป็นสีฟ้าให้เหมาะกับผมเธอแล้วก็
เดี๋ยว
<laughs> มามิจังเป็นสีแดง
ฉันขอสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทำไมล่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะตามใจฉันน่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอิมฟลอปป้าแต่ละคนต้องมีประเภทด้วย เอาเป็นแบบนี่ดีกว่าคนนี้น่าจะเป็นฟลอปป้าอะไรนะที่มีมงกุฎข้างบนน่ะเป็น อะไรอ่ะ
เป็นฟอปป้าพระราชาเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่พระราชา ที่เป็นวงแหวนน่ะ
เป็นวงแหวนก็ฟอปป้าตายแล้วดิเป็น angel
ไม่ใช่เออ angel ใช่ใช่
เป็น angel ก็ตายแล้วไงตุยแล้วไงมีวงแหวนไง
เอาตุย ตุยแล้วเหรอ angel นี่คือตุยแล้วเหรอ
อ้าวก็เป็น angel ก็ต้องมีวงแหวนที่หัว
นี่ไงฟอปป้า angel สีขาวพอดีเลยนี่ หัวหน้าห้องเป็นฟลอปป้าพระราชินีเอาไหมอ่ะ
นี่จริงๆน่าจะเป็นฟอปป้ารวยนะเนี่ยคนเนี้ย
เออใช่ก็นี่ไงฟอปป้าพระราชินีมีมงกุฎไง
ฟอปป้าบ้านรวย
อ่าฟอปป้าบ้านรวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนอยู่ไหนนะ อันไหนอ่ะหาไม่เจออ่ะมงกุฎอันใหญ่อ่ะ
คลาว
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
คลาว
คราวอันนี้หมวกอ่ะ
บอกว่าคลาว
คราวอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคราวไหนอ่ะ คราววัวเหรอ
คลาวมงกุฎดิ
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วแล้วก็ปรับขนาดเด้แบบนี้เลยใหญ่เลย
โอ้มันจะ ใหญ่เกินไปนะเนี่ย
นี่เลยใหญ่เลยนู่นเลยดูคนข้างหลังเราดีกว่านู่น เห็นไหมเห็นยางมามิจังเห็นไหม
โอ้โหน่าสงสารมามีจังนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้เป็นฟอปป้าดีๆก็ไม่ได้ต้องมีเขามาใส่ให้ด้วย
ก็ ก็เขาเป็น devil ไง
เอาเหรอ
เออต้องมี angel แล้วก็ devil ไง
แต่ตอนแรกพี่เอกไม่คิดถึง devil เลยนะจะบอก
แล้วคิดถึงอะไร
พอเห็นเขาปุ๊บมาเลยทันทีเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ <laughs> ไม่พูดดีกว่า ขอข้ามแล้วกันนะ
นี่เห็นไหมมีหลายประเภทมีเจ้าหญิงเจ้าชายฟอปป้ายองฮี angel แล้วก็นี่เลยฟอปป้า devil
อืม
เรียบร้อยแล้วพี่เอก
อ้าวแล้วไงต่อ
ก็ต้องให้เขาไปซ่อนไง
ให้เขาไปซ่อนเหรอ
ใช่ต้องไปซ่อนแล้วเราก็เป็นคนไปตามหา
แล้วใครเอาไปซ่อนน่ะ
ก็เดี๋ยวให้เขาไปซ่อนกันเองนี่เดี๋ยวโบกมือ bye bye ทุกคนเดี๋ยวเรา bye bye ใครนะคนนั้นก็วิ่งไปซ่อนเลยนะรู้เปล่า
แล้วเขาจะไปซ่อนอยู่ไหน
ผู้ใหญ่คะไปซ่อนเลยนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมผู้ใหญ่ไปแล้วไปซ่อนแล้ว ยองฮี
อะไรอ่ะ
ยองฮีเดี๋ยวฉัน bye bye แล้วเธอก็รีบไปซ่อนเลยนะ
อ่ะ
ซ่อนให้เนียนๆน่ะ เออเออคุณคะคือคุณไปซ่อนด้วยนะคะคุณเอาอ้อยอ้อย
อะไรอ่ะ
ไปซ่อนด้วย
ฉันน่ะไปอยู่แล้วล่ะ
bye bye ค่ะ
เออ ไปซ่อนที่ไหนดีนะ
มา ฮาน่าจัง bye bye นะ bye bye นะ
นี่มามีจังพี่ฝน
เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า อะไรล่ะจะให้ฉันไปซ่อนที่ไหนอ่ะ ที่ไหนก็ได้งั้นฉันไปแล้วนะ
แล้วเขาจะซ่อนได้ไหมเนี่ย
ซ่อนได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กบอ
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวเราไปตามหา
บู
มาเร็วมาเร็วอุ้มอุ้มมาเร็วเข้า
เอาอ่ะปลาทูก็ไม่ให้กินงกจะมัด
เฮ้ยเรื่องมากจริงๆงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกมาดีกว่ารถเป็ด มาแล้วทุกคนเตรียมพร้อม ขึ้นรถเป็ดเลย
มันหมดที่ไหนพี่ฝน
ทำไมอ่ะหมดนี่ไงเบียกก็นั่งหน้าไปดิ
ดูสภาพโบนะก่อน
<laughs> โบ๊ะกอดดีๆนะ
ขานี่เขย่งไง
เดี๋ยวโอ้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 
นั่น ธรรมดาไม่เป็น
ไม่เป็นหรอกคนเนี้ยธรรมดาเป็นที่ไหน
ขับก็ขับให้มันดีๆพี่ฝน
มันขับยากนะรถเป็ดอ่ะ
แล้วไม่เอารถดีๆมา
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอก
อะไรอ่ะ
พี่ฝนบอกว่าให้ผอ.ไปซ่อนไง
เออฉันก็รู้แค่ตรงนี้ทีเดียวอะ
โธ่เอ้ยผอ.เดี๋ยวหยุดก่อนค่ะหยุดก่อน
หยุดทำไมอ่ะต้องให้ไล่จับกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ โอ้โหแล้ววิ่งเร็วซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออต้องดักหน้าดักหน้า
เฮ้ย ดักไม่ทันหรอกฉันไว
ผอ.คะหยุดก่อนเออเออ
หยุดทำไมมันต้องจับให้ได้ดิ
หยุด นี่แน่จับได้แล้ว
เออหยุดก็ได้
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแล้วทำไมไม่ไปซ่อนที่หนูหาไม่เจอล่ะคะ
เอาก็ฉันถนัดอยู่แต่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยงั้นยังเหลือเพื่อนอีกหลายคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตามหากันดีกว่าไม่รู้ไปแอบตรงไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนคิดว่าจะออกตามหานี่ก่อนในห้องน้
จะเจอไหมเนี่ยพี่ฝน
ำไม่รู้ดิ
เราไม่มีฟอปป้าห้องน้ำซะหน่อย
Where are you ไม่มีใครอยู่อ่ะ Where are you ไม่มีใครอยู่ ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ใครเขาจะมาอยู่ในนี้นะ
เอาบางทีเล่นซ่อนแอบไม่เคยเล่นนะพี่ฝนบางทีก็ไปแอบในห้องน้ำนะ
โอ้โหห้องน้ำมันมีกลิ่นนะ
Where are you เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ในนี้ก็ไม่มีอ่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิเขาไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
เออฉันไม่รู้หรอกฉันมาถึงฉันก็วิ่งของฉันตรงนั้นทีเดียว
เซ็งชะมัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย พี่เอก
อะไรอ่ะ
พี่ฝนเจอฟอปป้ายองฮีแล้ว
อ้าวเขามานั่งเรียนเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหหมดกัน
หมดกันอะไรอ่ะ
แล้วดูดิ
อันนี้ไม่เรียกหมดกันอันนี้เขาเรียกว่าหมดตี้
โอ้โหแล้วทำไม
ได้หมดเลย
ทำไมไม่ไปซ่อนนะ
คงมาซ่อนแล้วครูเข้ามาสอนพอดีก็เลยเปลี่ยนใจเรียนดีกว่า
ก็ใช่อะดิเดินเข้ามาจะซ่อนในห้องเรียนซะหน่อยพอดีว่าฉันเจอคุณครูว่าเก่งใจอะเด้กันบงกันบ้านเพียบเลยเนี่ยฉันก็เลยมานั่งเรียนก่อนน่ะ
อันนี้เรียนทิปหรือเปล่าครับเนี่ย โต๊ะเต๊ะก็ไม่มี
โหเซ็งชะมัดเลยอะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆสุดท้ายเป็นยังไง
หาไม่เจอเฮ้ยไม่ใช่หาเจอหมดเลยเออพี่เอกครูเรียกอะ คุณครูคะมีอะไรเหรอคะ
พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็เล่นตามหาฟอปป้าค่ะ
แล้วมาเล่นได้ไงทำไมไม่มาเรียนล่ะ
อ๋อขอโทษค่ะเออเห็นไหมพี่เอกโดนว่าจนได้บอกแล้วไม่เชื่อว่าอย่าเพิ่งมาเล่นเวลาเรียน
โอ้ยพี่เอกไม่ได้บอกพี่ฝนต่างหากที่จะเป็นคนเล่น
เออเซ็งชะมัดเลยอ่ะ
เอาแล้วทำไมครูใหญ่มานั่งด้วยล่ะ
ก็ดูดิ ยืนนั่งกันอยู่หน้าห้องอะนะ
อืม
โอ้ย นึกว่าจะได้ออกตามหาฟอปป้าแบบหาไม่เจอสนุกสนุกดันมาเจอในห้องเรียนซะหมดเลย
พี่เอกว่ายังไงเขาก็ต้องอยู่ที่นี่แหละเขาไม่เขาไม่รู้จะไปแอบที่ไหน
เพราะว่า โดนครูเรียกเข้ามาจนได้เฮ้ยเอาไว้คราวหน้าเรามาตามหาฟอปป้ากันใหม่ก็แล้วกันนะวันนี้บาย
เอา บู
Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?